เดี๋ยวทริปนี้จะไปเขาเทวดากับเดอะแก๊งนะครับ
แต่ไปกินเมื่อวานนะผมกินแล้วผมหมดนั้นหมดแล้ว หายเลยตอนแรกผมก็ปวดเนี่ย
กูถ้ากูไม่ลืม
สะพายก็สะพายนี่ไงขวดน้ำหมดเลย
ตอนนี้เรา แวะกินข้าวกันที่ร้านข้าวมันไก่เบตงนะครับ
ถ้ากูไม่ลืมกระเป๋าตังค์ ถ้ากูไม่ลืมกระเป๋าตังค์ไปตลาดนี่
กระเป๋าหน้าพี่วุฒิอะ
กูอยู่ในนั้นกูก็อยากกระเป๋ากูมาแล้ว
เป่าหน้า
ไปน้ำ
อ๋อเป่าแบบพี่วุฒิเหรอ
ตอนแรกผมหาซื้อกระเป๋าแบบพี่อยู่อะอันนี้พี่
แต่ว่า
ใส่บายเห็นนะผมจะเอามาใส่โทรศัพท์เลย
มันหนึบหนึบ
เหรอ
เออเนี่ยหนึบหนึบ
เดี๋ยวอันนี้คือซ้อมกินไว้ก่อน
ซ้อมครับซ้อมครับ
เดี๋ยวเราจะไปกินจริงที่เบตงกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอ้โห
คาดว่าเย็นนี้น่าจะถึง
ได้ครับ
ใช่
อ๋อ
ว่ามัน
ไม่ใช่ครับ
น้ำจิ้ม
เขาเทวดา
มันไม่ใส่น้านะ
พระบรม ราชานุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ นี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนนี้พระบรมราชานุสรณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ อันนี้ก็อยู่ที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับไป ดอนช้างนะครับ อันนี้ แวะรับสมาชิกอีกหนึ่งคันนะครับ
เออมันประมาณนี้ด้วยอยู่
อันนี้แวะเติมพลังกันอยู่ ทั้งๆที่เพิ่งกินข้าวกันเมื่อกี้ ไอ้นี่ล่าสุดที่มากับพวกไอ้กบนู้นไปนอนศาลานู้น ฝนตกหนักไอ้วันที่ว่ามีฝนดาวตกอะ
ได้ครับ พี่วุฒิผมขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับผม ยายอยู่นี่
อันนี้เจอฟอร์ซ่าที่เพิ่งลงมาจาก เขาเทวดานะครับ นี่คือสภาพที่เพิ่งลงมาจากเขาเทวดานะครับ
ไอ้กูตีนี้ แล้วตามคิวด้วยนะ ตามคิวเลยห้ามแซงอ่ะ
แล้วถ้าหนูนำหนูไปไม่ถูกอ่ะ
เอาชิบหายอันนั้นสวยอันนั้นโชคหลาย พี่นี่
เรื่องคือไม่อยากโดนปุ่น
ใครออกน้ำนะ
โอ้น้อย
เฮ้ย
ออกนะสามเท่ากัน
อันนี้ เท่า
เท่าไหร่
แบ่งเป็นสองชุด
2-1
เอาอีกที
มาพี่วุฒิออกมา
ออกก่อน
มาเป่าชุบ
นี่ไปอยู่กัน
ใครชนะขึ้นน่ะ
ใครชนะนำ
ใครชนะนำ
ใครแนะนำ กูรอดแล้วนะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองเอาเป่าออก
เอาไป
มีสองด้วย
สาม
สาม
ฮึบ
อ้าว
ถ้าอย่างนั้นข้อท้ายถ้าท้ายรอดแน่
เออเอากันเลยเดี๋ยวก็เลือกที่ต้องอะไร
เฮ้ย
เอาฮึบ
ทำไมชุบ
ไปชุบ
เราเพื่อเราไม่ต่างกันนั้นสองคน
ใครแพ้คนท้าย
ใช่แล้วเอาฮึบ
เฮ้ยประสบการณ์เยอะ ดารักไปมาแล้วประสบการณ์เยอะได้
เอาลูกแดงสู้ เอาลูกแดงสู้ อันนี้ดูฝุ่นนะครับ
มันดีนะ
ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวนะครับอันนี้ดูสภาพแต่ละคันนะครับ
โอ้ผมถึงไม่ค่อยกลัว
ขนาดขี่มาเบาแล้วเนี่ย
อันนี้คือผู้ชายสายฝุ่นของแท้ครับ
นัดเบาใช่ป่ะ
เบา
ผมปอกขึ้น
ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านตะเพินขี้แล้วนะ อันนี้ยอดเขาเทวดานะครับนู่นยอดนู่น อันนี้เทปูนแล้วนะครับ ครับตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟสดคันไทยบ้านน้องเติร์ดนะครับ
ครับ
อันนี้จะสอบถามความรู้สึก
อร่อยจุง
ชิลมาก สบาย อย่าไม่ต้องถามผมหรอกถามคนนี้จะ
อ
เด็กั
นนี้คันนำครับ
เด็ก
เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
อ๋อ เด็กๆอะครับเหมือนขี่ทางเข้าบ้านอะ เหมือนขี่กลับบ้านอะ
แต่บ้านแต่ดูทางเข้าบ้านนะครับ รู้สึกว่า
บ้านน่าจะกันดารน่าดู
แถว แถวบ้านนัดจะไม่ค่อยเจริญหรือเปล่า
โอ้โหหมดเลยรถใหม่ๆล้างมาเอี่ยม
0 โล